วันหยุดแต่ไม่หยุดสั่งค่ะนายกรัฐมนตรีวันนี้สั่งการที่มีการแก้ไขปัญหาและไม่ใช่เรื่องนโยบายใหญ่ๆสั่งตั้งแต่เรื่องใหญ่จนกระทั่งถึงเรื่องเล็กสั่งตั้งแต่เรื่องของดินฟ้าอากาศทรัพยากรธรรมชาติที่ต้องกอบกู้เข้ามาทำนุบำรุงรักษาเก็บเอาไว้ถึงเรื่องเล็กยันแนวปะการังมาดูคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่บัญชาลงไปให้มีการแก้ไขปัญหาต่างๆค่ะวันนี้พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดนะคะรองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสั่งการให้กรมการบินพลเรือนจัดประชุมด่วนเพื่อร่วมกับผู้ประกอบการสายการบินพาณิชย์ของประเทศไทยทุกสายการบินที่มีตารางเดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่นเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นอีกเหมือนกรณีสองสายการบินที่มีปัญหาเชิงเทคนิคจนไม่สามารถเดินทางเข้าญี่ปุ่นได้แม้จะมีเพียงสองเที่ยวบินที่มีปัญหาแต่นายกรัฐมนตรีบอกว่าแต่อีกหลายสิบเที่ยวบินสามารถทำการบินได้ตามปกติจึงไม่ควรจะต้องเกิดเรื่องแบบเดิมอีกเพราะมันจะกระทบกับความรู้สึกและแผนการเดินทางของประชาชนจำนวนไม่น้อยหากมีการวางแผนอย่างรัดกุมเข้าใจกฎระเบียบอย่างชัดเจนก็จะหลีกเลี่ยงปัญหานี้ได้พลตรีสรรเสริญบอกว่าเวลานี้นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคมได้เรียกประชุมผู้ประกอบการเพื่อแจกแจงข้อบังคับระเบียบปฏิบัติเน้นย้ำจุดที่เคยเป็นปัญหาให้มากเป็นพิเศษเพื่อให้การเดินทางมีความราบรื่นทุกเที่ยวบินอย่างไรก็ตามขณะนี้กรมการบินพลเรือนของญี่ปุ่นได้อนุญาตให้สายการบินเอเชียนแอร์ที่เคยมีปัญหากลับมาทำการบินได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนายกรัฐมนตรีสั่งการเรื่องทุกเรื่องเลยนะคะรายละเอียดเยอะจริงๆวันนี้พลตรีสรรเสริญบอกว่าในช่วงสงกรานต์อย่างนี้จะมีเรือท่องเที่ยวหรือว่าเรือสปีดโบ๊ทที่รับนักท่องเที่ยวไปเที่ยวตามเกาะแกะต่างๆแล้วชายหาดต่างๆเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะชายฝั่งอันดามันที่พบว่ามีเรือจำนวนหนึ่งไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบไม่จอดเรือในแนวซึ่งเจ้าหน้าที่ผูกทุ่นไว้ให้แต่ทอดสมอลงไปในทะเลโดยตรงแล้วก็ไปทำลายแนวปะการังที่ควรอนุรักษ์นายกรัฐมนตรีเห็นดังนั้นจึงสั่งการให้กรมเจ้าท่าและตำรวจน้ำออกเรือตรวจตราขอความร่วมมือหากฝ่าฝืนก็จะต้องบังคับใช้ตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนายกรัฐมนตรีได้บอกว่าประเทศไทยมีนโยบายต้อนรับและดูแลนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่ขณะเดียวกันก็ต้องไม่ละเลยกับการดูแลทรัพยากรธรรมชาติให้ยั่งยืนเพราะถือเป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ไหลมาเทมาประเทศไทยค่ะและวันนี้นายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ปราได้มีการปราศัยแต่เป็นการปราศัย ในเว็บไซต์ผ่านเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ ไทยกอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช อะค่ะ คือนายกรัฐมนตรีอยู่บ้านนะคะตลอดในช่วงเทศกาลสงกรานต์อยู่บ้านแต่ติดตามข่าวสารจากทางบ้านแล้วก็ในเว็บไซต์ของ Thai Government เนี่ยก็ได้เผยแพร่คำปราศัยของนายกรัฐมนตรีเนื่องในประเพณีสงกรานต์ประจำปีนี้นายกบอกว่าสงกรานต์เป็นประเพณีสำคัญของไทยแต่โบราณเป็นกิจกรรมแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีรวมทั้งผู้ใหญ่ทุกคนที่เคารพนับถือเป็นช่วงเวลาที่สมาชิกในครัวเรือนกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาทำกิจกรรมทางศาสนาส่งน้ำพระทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษรดน้ำขอพรผู้มีพระคุณ นายกอยากขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยช่วยกันทำให้สงกรานต์เป็นช่วงเวลาแห่งความรื่นเริงความรักปลองดองสามัคคีให้สังคมไทยมีความสุขอย่างแท้จริงดังนั้นในการทำกิจกรรมในวันสงกรานต์ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองและผู้อื่นใช้รถใช้ถนนด้วยความระวังขับรถไม่เกินขอบเขตที่กฎหมายกำหนดปฏิบัติตามกฎจราจรเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองของครอบครัวและของเพื่อนร่วมทางโดยเฉพาะการดื่มสุราของมึนเมาการประพฤติตนไม่เหมาะสมกับวัฒนธรรมไทยการท่องเที่ยวที่ไม่เหมาะสมรวมถึงการเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติด้วยไมตรีจิตด้วยมิตรภาพอบอุ่นเพื่อให้เขาได้มาสัมผัสวิถีไทยวัฒนธรรมไทยที่งดงามและประทับใจในความเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยนายกขอบคุณทุกคนเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ทำงานอย่างหนักในช่วงวันหยุดยาวนี้เพื่อบริการและอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนให้กลับภูมิลำเนาได้อย่างปลอดภัยนายกรัฐมนตรีก็อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้วก็ขอเดชะบารมีอันแผ่ไพศาลแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าดลบันดาลพระราชทานพรให้พี่น้องชาวไทยทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุและภัยพิบัติร่วมกันสร้างสรรค์สังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งความรักสามัคคีเพื่อความผาสุกร่มเย็นของบ้านเมืองต่อไปทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนี้มาจากเว็บไซต์ของรัฐบาลนะคะท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่านายกรัฐมนตรีคนนี้เนี่ยเขียนพูดทำในบริบทแบบขนบเดิมของความเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งถ้าหากว่าเราผ่านในยุคสมัยของคุณยิ่งลักษณ์มาเนี่ยเราจะพบว่าช่วงสงกรานต์นี้ก็จะเป็นช่วงที่ข่าวทั้งหมดกล้องทุกตัวตามคุณยิ่งลักษณ์ไปเล่นน้ำสงกรานต์กันโครมโครมโครมด้วยขันน้ำด้วยสาดน้ำสงกรานต์เล่นกันสนุกสนาน แต่ว่านายกรัฐมนตรีในยุคสมัยนี้แตกต่างจากสมัยก่อนอย่างสิ้นเชิงเลยล่ะค่ะนายกรัฐมนตรีอยู่บ้านแล้วก็เขียน คำปราศัยผ่านทางเว็บไซต์ของรัฐบาลเพื่อเผยแพร่ไปยังพี่น้องประชาชนแล้วก็ ย้ำนักย้ำหนาว่าเรื่องความปลอดภัยให้มีความระมัดระวังให้ทุกคนทำหน้าที่อย่างเต็มที่ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนและให้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีค่ะแต่อย่างไรก็ตามทีวันนี้เนี่ยที่สีลมก็เต็มไปด้วยขนบของชาวสีลมนั่นแหละค่ะแม้ยกน้ำหนักกันทั้งปีจะให้เล่นกันแบบ ไม่โชว์กันเลย <laughs> ก็จะกระไรอยู่สำหรับมวลมหาประชาชาวสีลมนะคะเอาละค่ะกลับมาดูข่าวสั้นๆอีกสองข่าวก่อนที่เราจะลาจากกันไปในคืนวันนี้แต่เป็นข่าวที่น่าสนใจมากแล้วก็จะหยิบเอามาไว้ตอนท้ายนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมรู้เกี่ยวกับเรื่องของ ความเป็นอยู่เป็นความเป็นอยู่คือที่เกิดขึ้นในปัจจุบันของประเทศไทยเราสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงลุกโชนอยู่เลยล่ะค่ะรายงานล่าสุดของวันนี้เนี่ยนะคะที่รือเสาะนราธิวาสมีผู้ถูกยิงเสียชีวิตบนถนนแล้วก็ห่างจากโรงเรียนบ้านนาดาหมู่ที่สามรือเสาะเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะก็พบจักรยานยามาฮ่าสีน้ำเงินทะเบียนกลนเก้าสองสองภูเก็ตคว่ำพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมแปดปลอกส่วนผู้บาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลลือเสาะไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะแล้วเสียชีวิตก่อนถึงโรงพยาบาลผู้บาดเจ็บคือนายแพทย์อนุรักษ์สาและอายุห้าสิบสองปีเป็นแพทย์ประจำตำบลรือเสาะถูกยิงร่างพรุนแปดนัด สอบสวนนะก็ทราบว่าขณะที่ผู้ตายกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปทำงานจู่ๆมีคนร้ายสองรายค่ะขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาประกบชักปืนยิงใส่จนรถล้มคว่ำจากนั้นก็คนนั่งซ้อนลงไปยิงซ้ำคุณหมออีกหลายนัดจนมั่นใจว่าคุณหมอตายสนิทแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์หนีไปก็ตอนนี้ตำรวจเร่งออกหาข่าวเพื่อติดตามจับกุมตัวให้เร็วที่สุดเนื่องจากว่าเป็นเหตุอุกฉกรรจ์มากที่เกิดขึ้นกับคุณหมออาชีพแพทย์นะคะโดยเบื้องต้นคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่สร้างสถานการณ์รุนแรงในพื้นที่ค่ะ ท่านผู้ชมคะอันนี้ก็เป็นข่าวอีกข่าวหนึ่งซึ่งคนดูข่าวกันในเว็บไซต์ตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วเนี่ยโอ๊ยอเนจอนาถใจเวียนหัวเท้าเถี่ยเรื่องของเรื่องเพราะว่าตำรวจพิษณุโลกได้รับแจ้งจากชาวบ้าน ชาวบ้านโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจค่ะที่ แถบที่เรียกว่านครไทยพิษณุโลกเนี่ย ชาวบ้านไปแจ้งบอกว่ามีพระพาผู้หญิงไปเปิดห้องเช่าที่ไม่มีเลขที่บริเวณหน้าวัด หน้าวัดชื่อดังนะคะแถวนครไทยนะคะตำรวจก็ยกขยงกันไปตรวจสอบพบว่าประตูห้องพักเนี่ยปิดอยู่ล็อกกลอนจากด้านในตำรวจพยายามทุบปัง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 เรียกให้เปิดประตูแต่ไม่มีสัญญาณตอบรับและไม่มีเสียงตอบรับ จึงตำรวจมารยาทดีค่ะตำรวจบอกว่าขออนุญาตเจ้าของห้องพักห้องข้างๆที่อยู่ติดกันขออนุญาตปีนไปตรวจสอบบนฝ้าเพดานเพื่อว่าจะกะว่าจะเอาฝ้าออกแล้วตำรวจจะลงไปอ่ะนะคะตำรวจปีนขึ้นไปอ่ะปรากฏว่ายังไม่ทันทำอะไรเลยปีนไปบนฝ้าจ๊ะเอ๋กับพระ พระหลบอยู่ใต้ฝ้าค่ะพระนี้นะคะชื่อว่าพระบุญชูนอนนิ่งกบดานอยู่ใต้ฝ้าค่ะไปจ้าเอ๋กับตำรวจตอนที่ตำรวจปีนขึ้นไปที่ฝ้ากะว่าจะเปิดฝ้าแล้วทะลุลงไปในห้องพักนั้นปรากฏว่าปีนไปบนฝ้าเจอพระพระอยู่บนฝ้าก็ปรากฏว่าเลยตำรวจเลยจับพระออกมาจากฝ้าแล้วก็พระก็เลยยอมให้มอบตัวโดยดุษฎีเลยนะคะทีนี้ก็ไปพบว่าในห้องนั้นเนี่ยมีไม่เพียงแค่มีพระคาอยู่บนฝ้าสไปเดอร์แมนมากเลยนะคะแต่ว่าพบผู้หญิงด้วยอยู่กันสองต่อสองตำรวจตรวจสอบไปสอบสวนพระบุญชูพระรับว่าพระจำพรรษาอยู่ที่วัดใหญ่วัดอยู่ตรงข้ามกับบ้านพักเนี่ยแหละค่ะที่ไปเช่าเนี่ยแหละค่ะแล้วผู้หญิงเนี่ยรู้จักกันมานานผู้หญิงเนี่ยพระก็อ้างว่าผู้หญิงโทรศัพท์มาหาพระมาเสนอขายบริการทางเพศกับพระเนื่องในวันสงกรานต์ สามพัน บาทแล้วจะเอาเงินเนี่ยไปจ่ายหนี้การพนันที่เล่นในวันสงกรานต์เหมือนกันแม้ทีนี้พระนะคะบอกว่าตัวเป็นพระเนี่ยก็อยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเห็นว่าติดหนี้ติดสินจึงยอมตกลงซื้อบริการ สามพัน แล้วก็นัดมาเจอที่ห้องพักปรากฏว่าเข้ามาปะยังไม่ทันไรมีตำรวจมาเรียกหน้าห้องอารามพระตกใจจึงปีนขึ้นไปแล้วปีนเร็วมากปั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 กขึ้นไปบนฝ้าหนีความผิดเสร็จแล้วปรากฏไต่ไปไต่มาไปจ้าเอกับตำรวจตำรวจก็เลยควบคุมตัวมาทำการศึกด้วยประการฉนี้ล่ะค่ะเอวังก็จบลงด้วยประการฉนี้ปิดท้ายกันในค่ำคืนวันนี้นะคะวันนี้ใครที่เล่นในโลกแอปพลิเคชัน ไลน์ ทุกคนก็คงจะได้รับ ไลน์หลายๆอัน สงกรานต์แล้วสวัสดีปีใหม่สู้ๆรักจังเลยฟิตฟิตนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นเราก็จะมี สติ๊กเกอร์ไลน์กดกันกดกันต่างๆนานาแลกเปลี่ยนกันไปมานี่คือโลกยุคใหม่ค่ะแต่มีอันหนึ่งมีแอปแอปหนึ่งเป็นแอปแมวแมวคราวนี้มาในฐานะแมวยั่วสวาทค่ะแมวเกาะอกในสงกรานต์เลยนะคะแล้วมีจุ๊บๆด้วยเจ้าแมวตัวนี้น่ารักน่าชังเสียเหลือเกินเราเอามาฝากท่านผู้ชมค่ะสำหรับในวันสงกรานต์วันนี้ด้วยรักจากใจทีมงานหมายข่าวนิวทีวีคุณสโรชาพรอุดมศักดิ์คุณวาสนพงศ์คุณสันติสุขบรงศรีและดิฉันอัญชลีไพรีลักษณ์ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์นะคะรักท่านผู้ชมค่ะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะ ใกล้สงกรานต์แล้วไปเที่ยวไหน เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ บ๊ายบาย